มาถึงตรงนี้อีกหลักไวยากรณ์นะครับ delicious เป็นคำ adjective ต้องคู่กับ verb to be เท่านั้นลูกป 6 นะครับ นำมาสอนวันนี้stream สดกันเลยนะครับ สัก 4 คลิปนะครับนะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลามาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ หน้าที่ 4 นี้นะครับ หัวข้อใหญ่คือหัวข้อ 4 ก็คือ read and learn นะครับ ก็คืออ่านและเรียนรู้นะครับ มีคำอธิบายปลีกย่อยก็คือว่า read about Manat's close friends นะครับ ก็คือให้อ่านเกี่ยวกับ Manat's close friend นะครับ ก็แปลแค่นี้ก่อนนะครับ คือเพื่อนหลายๆ คนเพื่อนสนิทตัวทีนะครับ close friend หรือเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทหลายๆ คนของมนัสนะครับ ให้อ่านเกี่ยวกับเพื่อนสนิทหลายๆ คนของมนัสนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสนิทของมนัสนะครับ and their favorite food นะครับ และอาหารที่ชื่นชอบของพวกเขา ของพวกเขาก็คือของเพื่อนๆหลายๆ คนนะครับ แล้วก็ตอบคำถาม then นะครับ ได้แล้ว answer ตอบ the question นะครับคำถามหลายคำถามนะครับ นี่เพื่อนๆมนัสก็มาดูคำอธิบายกัน เจนนะครับนะเพื่อนของมนัสคือ 1 เจน 2 ปีเตอร์ 3 พิมพ์นะครับ 4 วินัย 5 วีนานะครับ และ 6 ไอ ไอในที่นี่คือใครนะ คือเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับนะ เจน ปีเตอร์ พิมพ์ วินัย วีนา นะครับนะ and I เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า I นี่คือใคร R นะครับเป็นนะครับ close friend เป็นเพื่อนสนิทของมนัสนะครับนะหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะเป็นว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับนะ We always have lunch together นะครับ พวกเรา we แปลพวกเรา always แปลว่าสม่ำเสมอนะครับ เป็น adverb of frequency นะครับ นี่ถ้าคุณครูสอนให้ละเอียดนะครับ always นะครับ เป็นคำ adverb of frequency นะครับ แปลเป็นไทยว่าคำขยายกริยาที่บอกความถี่ ก็คือบอกความถี่ว่าเรากระทำสิ่งนั้นๆ บ่อยแค่ไหน ก็คือสม่ำเสมอนะครับ 100%เลยคำ adverb of frequency นะครับ มาตามหลังประธานเมื่อไหร่นะครับ ลูกจำไว้เลยว่าคำกริยานะครับ ที่ตามมานะไม่มีผลต่อคำ adverb of frequency นะครับคำกริยานี้นะครับให้ขึ้นอยู่กับประธานเอาเน้นอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขียนประโยคให้เห็นดีกว่านะครับ เขียนประโยคให้เห็นดีกว่านะคุณครูจะลงรายละเอียดในเรื่องหลักไวยากรณ์นิดหนึ่งนะครับ We away have lunch เอาแค่นี้ก่อน He always have lunch นะครับ We always have lunch นะครับ We have lunch เอาเป็น he ดีกว่านะครับลูกนะ he ดีกว่า ต้องการให้ลูกเห็นข้อแตกต่างนะครับ He นะครับ has lunch ประโยคนี้เดี๋ยวนะครับ have lunch เนี่ย ยกตัวอย่างนักเรียนไม่เห็นอีกนะครับ คุณครูต้องการให้เห็นเด่นชัด เดี๋ยวประโยคไหนดี like ดีกว่านะครับ Jane like sandwich ดีกว่านะครับนะ เอา Jane like sandwich ดีกว่า เจนนะครับ ประโยคข้างล่างดีกว่านะครับ like sandwich นะครับ กับเจนนะครับ always like sandwich แล้วก็อีกประโยคหนึ่งนะ ที่คุณครูต้องการจะให้เจน will like เอาไปว่าอย่างนี้ก็แล้วกันอาจจะมีประโยคแซนด์วิช ให้นักเรียนเห็นความแตกต่างทั้ง 3 ประโยคนี้นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมโยงเข้ามาในการสอน ประโยคแรกนี้นะครับ คือคำว่า always นะครับ แต่คุณครูยกประโยคนี้นะครับนะให้เห็นชัดเจน นั่นก็คือนะครับประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ เป็นการเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไปกริยาเติม s ก็เป็น Jane like sandwich นะครับ ยกประโยคนี้ขึ้นมาเลย แต่คุณครูเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือว่าถ้าเกิดมี always เข้ามานะครับ likes ก็ยัง likes นะครับ ต้องเติม s เหมือนเดิมเหมือนกับประธาน นะครับ นั่นก็คือประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 แม้จะมี adverb of frequency มาก็ตามไม่มีผลกริยาเหมือนเดิม แต่เมื่อไรนะครับมี will เข้ามาเป็นต้น will would can should may might ซึ่งตัวนี้เรียกว่าอะไรครับในคลิปที่ 2 ที่คุณครูสอนไป เรียกว่า modal verb นะครับ มี modal verb เข้ามาเมื่อไหร่นะครับกิริยาเปลี่ยนทันทีนะครับ เพราะว่าหลักของไวยากรณ์คือกริยาเปลี่ยนก็คือไม่มี s นะครับ เดี๋ยวบอกให้ชัดเจนก่อนว่าเปลี่ยนยังไง ตัด s ออก นั่นก็คือนะครับ like นะครับ หรือว่ากริยาอะไรก็ตามนะครับ ที่ตามหลัง modal verb นะครับนะเขามีกฎอยู่ว่าต้องเป็นกริยาช่องหนึ่งที่เป็น base form นะครับ ที่เป็น verb พื้นฐานที่ไม่สามารถเติม s เติม ed เติม ing อะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอเรียกว่า base form นะครับ เขียนเมาส์นี่เขียนยากหน่อยนะครับ base base form form นะครับ หรือเป็น pure นะครับ pure แปลว่าบริสุทธิ์เป็น verb บริสุทธิ์นะครับ verb ช่องหนึ่งที่เป็น base form หรือว่า verb ช่องหนึ่งที่เป็น pure นะครับ ก็คือเป็น verb ที่บริสุทธิ์ไม่สามารถเติม s เติม ing เติม ed ได้เลย โอเคนะ เนี่ยอธิบายเร็วๆให้เห็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้นวกเข้ามาประโยคนี้นะครับ อันนี้ประธานเป็นพหูพจน์นะครับ กริยาไม่เติม s อยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ากริยาเป็นเอกพจน์เนี่ย แม้จะมี away มานะครับ ตรงนี้ก็ยังต้องเติม s โอเคนะครับ We have our own choice นะครับ เรามี own แปลว่าเป็นของตัวเองนะครับ แปลว่าเป็นของตัวเอง พวกเรานะครับมีตัวเลือกนะครับ choice แปลว่าตัวเลือก เรามีตัวเลือกในการเลือกอาหารนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ แปลว่างานพวกเรา have แปลว่ามี our ของพวกเราทั้งหลายนะครับ ต้องแปลว่าพวกเรามีอะไรครับ มีตัวเลือกในเรื่องอาหารเป็นของตัวเองนะครับนะต้องแปลอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยมาลงในรายละเอียดว่าเจนนะครับชอบแซนด์วิชเห็นไหมครับ เจนเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3กริยาเติม s ปีเตอร์นะครับก็เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 eat กริยาเติม s ชอบพิซซ่า พิมพ์นะครับ would like to would like to ก็แปลว่า need หรือว่าแปลว่า want นะครับ คือแปลว่าต้องการนะครับ แต่เป็นคำพูดที่สุภาพ พิมพ์ต้องการ have ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามีนะครับ แปลว่ารับประทาน พิมพ์ต้องการกิน คุณครูใส่กินก็ไม่เป็นไรนะครับนะ อาจจะไม่สุภาพ ต้องการกิน noodles ก็คือกินก๋วยเตี๋ยว วินัย and วินา have ในที่นี้ก็แปลว่ารับประทานนะครับ rice ก็คือข้าวกับไข่นะครับ อาจจะข้าวไข่ทอดไข่เจียวอะไรก็แล้วแต่หรือไข่ต้มก็คือข้าวกับไข่ My favorite dish dish ในที่นี้นะครับ แปลว่าจานก็จริงนะครับ แต่เวลาแปลเราอย่าแปลว่าจานเปล่านะครับ My favorite dish ก็คือจานอาหารจานโปรดนะครับ อาหารจานโปรดนะต้องแปลว่าอาหารจานโปรดต้องใส่อาหารเข้าไปด้วยนะครับ อาหารจานโปรดของฉันนะครับ คือ is คือ fried rice ก็คือข้าวผัดนะครับ Because เพราะว่า it ในที่นี้ก็คือข้าวผัด it is delicious มาถึงตรงนี้อีกหลักไวยากรณ์นะครับ delicious เป็นคำ adjective ต้องคู่กับ verb to be เท่านั้นลูก ห้ามคู่กับ verb to do นะครับ หรือ verb to have นะครับ คู่กับ verb to be เท่านั้นนี่จำไว้เลยนะครับ นี่เจอครั้งแรกนะฮะ We like เราชอบ different food different แปลว่าแตกต่าง food ก็คือเราชอบอาหารที่แตกต่างกันไป but แต่ว่า we พวกเรา are good friend เห็นไหมครับ are เป็น verb to be ใช้คู่กับคำ adjective นะครับ ก็เออไม่ใช่ประโยคนี้ are เป็นกริยาหลักนะครับ โทษทีลูก พวกเราเป็นนะครับ are ตัวนี้แปลว่าเป็น เมื่อไหร่ที่มันเป็นคำนำหน้าคำ adjective นะครับ ไม่ต้องไปแปลมันนะครับเนี่ย it is delicious เนี่ยแปลว่ามันแล้วก็อร่อยเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ มันเป็นอร่อยมันคืออร่อยไม่ต้องนะครับ มันอร่อยเฉยๆ ไม่ต้องไปแปลมัน แต่ถ้ามันเป็นกริยาแท้ให้แปลนะครับ ตรงนี้พวกเราคือเพื่อนที่ดีต่อกัน โอเคนะ อาจจะไปไวนิดหนึ่ง ทีนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับ Read and say the answer นะครับ อ่านและตอบคำถาม What is Jane's favorite food? คุณครูนั่งทำนะครับ เมื่อเช้าเตรียมเอกสารนี้จะมาไลฟ์สดหรือว่าจะมาบันทึกเทปสอนนักเรียนเนี่ย นั่งดูป.6 นี่หนังสือค่อนข้างยากนะลูกนะ ค่อนข้างยากนะครับ นี่บอกตรงๆเลยนะครับสำหรับนักเรียนที่พื้นฐานภาษาอังกฤษอ่อนเนี่ยยากนะครับในการตอบคำถามนะครับ นอกจากตอบสั้นๆนะครับนะ ตอบสั้นๆ แต่นี่คุณครูอภินันท์เน้นตอบยาวๆนะครับนะ เนี่ยประโยคที่1เนี่ยนะครับ ข้อที่1เนี่ย What is Jane's favorite food? ก็แปลว่าอาหารจานโปรดของเจนคืออะไรนะครับ อาหารเป็นที่ชื่นชอบของเจนคืออะไร คุณครูตอบให้ว่า Jane favorite food is sandwich นะครับเขาเอาตามเนื้อเรื่องนี้นะครับ ก็คือ Jane like sandwich แต่เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบตามประโยคนะครับ ก็คือ Jane's favorite food แล้วก็เอา is มาใส่ตรงนี้นะครับ Jane favorite food is sandwich ก็แปลว่าอาหารจานโปรดของเจนคือแซนด์วิช นี่คือการตอบแบบยาวนะครับ ถ้าตอบแบบสั้นลูกก็ตอบว่าแซนด์วิชเฉยๆ จบเลยนะครับ ข้อ2นะครับ Who should เห็นไหมละไหมครับ มาแล้วหลักที่คุณครูสอนไว้ WH question นะครับ ตามมาด้วย modal verb should นะครับ เป็น modal verb can could may might shall should ถ้าลูกอยากจะรู้ว่าแล้วเอาแล้วศัพท์ไหนคือ modal verb บ้างนะครับ ไม่ใช่อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เข้าไปดูในคลิปของ krunan channel นะครับ พิมพ์คำว่า modal verb เข้าไปนะครับนะลูกก็จะได้เรียนอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่า modal verb มีกี่ตัวนะครับผม อันนี้ต้องมีพื้นฐานนะครับนะ แต่ไม่เป็นไรคุณครูพูดให้ฟังก่อน Who should eat ใครควรนะครับ should แปลควรควรกิน more vegetables ก็คือกินผักให้เยอะๆ Why ทำไม เขาถามอย่างนี้มาถามกว้างนะครับนะ คือบอกมาว่าปีเตอร์กินพิซซ่านะครับ เจนกินแซนด์วิชพิมพ์นะครับ กินก๋วยเตี๋ยววินัยและวีนากินข้าวกับไข่ แต่เขาถามว่าใครควรที่จะกินผักให้เยอะๆ และทำไม ยากนะครับนะ คุณครูก็เลยตอบแบบกวนๆหน่อยนะครับนะว่านะครับ I don't have the answers นะครับนะนี่เอาเป็นไม่ให้เอาเป็นตัวอย่างนะ แต่ว่าให้ดูทักษะการตอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรตอบแบบนี้ แต่ว่าถือว่าตอบแบบกวนๆหน่อยก็คือ I don't have the answer ฉันไม่มีคำตอบนะครับ ฉันไม่มีคำตอบให้ว่าใครควรจะกินผัก because เพราะว่า I have no idea about this เพราะว่าฉันไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าใครควรที่จะกินผักเยอะๆ อันนี้คุณครูตอบแบบกวนๆนิดนึงนะลูกนะไม่เป็นไรนี่ตอบให้ดูนะครับ เพราะว่าฉันไม่มีความคิดเห็น ไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าใครควรที่จะกินผักเยอะๆ แต่ในหนังสือเขามีคำเฉลยให้นะครับ ไม่ได้ตอบอย่างนี้นะครับนะเขาคงมีคำเฉลยให้ เอาเป็นว่าอันนี้นักเรียนอย่าลอกประโยคของคุณครูไปนะครับ เดี๋ยวไปส่งคุณครูที่สอนประจำวิชาอยู่คุณครูก็จะงงนะครับ ว่าเอ้นี่ลูกตอบอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ ไม่ได้นะครับนะนี่คุณครูตอบให้ดูนะข้อที่ 3 from the reading ก็คือจากเนื้อเรื่องที่อ่านข้างบนโน้นนะครับ ข้างบนเนี้ยนะครับ Who has the healthiest diet? Why? Who แปลว่าใครนะครับ has เห็นไหมครับนะมี verb to have เข้ามาแล้วตามหลัง modal verb ใช้ได้เลย The นะครับ healthiest diet แปลว่านะครับอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ healthy สุขภาพ healthiest ขั้น superlative นะครับคือขั้นสูงสุดนะคือดีที่สุด ดีต่อสุขภาพที่สุด diet ก็แปลว่าอาหารนะครับนะแปลว่าอาหารแปล food ธรรมดานี่เองนะครับ ก็เลยแปลว่าจากเรื่องที่ได้อ่านใครคือคนที่รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากที่สุด แล้วก็ why ทำไมนะครับ อันนี้ก็คุณครูตอบแบบความคิดของคุณครูนะครับนะอาจจะไม่เหมือนในหนังสือนะครับ คุณครูก็เลยตอบว่า I think Vinay and Vina have the healthiest diet because their meals have only rice and egg with there are fewer mixes than the other food นะครับ นั่นก็หมายความว่าฉันคิดว่านะครับวินัยและวีนานั้นนะครับ รับประทาน have ในที่แปลรับประทานนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพมากที่สุด เพราะว่านะครับ มื้ออาหารของพวกเขา meal แล้วมื้ออาหารนะครับ Meal นะครับ meal มื้ออาหารของพวกเขานั้นมีนะครับเพียงแค่ข้าวและก็ไข่ นะครับ Which ซึ่งนะครับ which ตัวนี้แปลว่าซึ่ง นะครับ there are แปลว่ามี ซึ่งมีส่วนผสมนะครับ น้อยที่สุด ส่วนผสมอะไรครับ ส่วนผสมของสารเคมีน้ำมันเอ่ยผงชูรสเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ยน้อยกว่าอาหารอย่างอื่น เพราะอาหารอย่างอื่นเห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวเอ่ยนะครับพิซซ่าเอ่ยเขาใส่ส่วนผสมไม่รู้อะไรมากมาย คุณครูก็เลยคิดเองนะครับ ตามความรู้สึกของคุณครูว่า อาหารของวินัยและวีนา ซึ่งมีข้าวกับไข่ทอดเนี่ยนะกับไข่เนี่ยไข่ต้มก็ได้นะครับคำว่าไข่เนี่ย คงจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพมากกว่าของคนอื่นด้วยเหตุผลนี้นะครับ มีส่วนผสมวงเล็บนะครับ ของสารที่ไม่ดีต่อร่างกายเนี่ยน้อยกว่าอาหารชนิดอื่น นั่นก็คือ than the other foods นะครับ นะลูกก็ลองดูไปเนี่ยยาวไปหน่อยนะ ค่อนข้างยากนะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 เนี่ยคุณครูคิดว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรคุณครูตอบไว้เป็นตัวอย่างนะครับ มาข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 แปลว่า from their choice of food จากนะครับการเลือกนะครับ choice ตัวเลือกของพวกเขาในเรื่องอาหารนั้น who can be overweight in the future who ใคร can สามารถ be overweight ก็คือมีน้ำหนักเกินนะครับ in the future ในอนาคตนะครับข้อที่ 4 เดี๋ยวนี้นะครับ คุณครูก็เลยตอบให้ว่า the person who ate so much เนี่ยคุณครูตอบอาจจะกวนๆนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับนะปกติแล้วเขาให้ตอบลงไปเลยนะครับว่าใครนะครับ เช่นอาจจะตอบว่าปีเตอร์ นะครับ เพราะอะไรก็ตอบไปนะครับปีเตอร์กินพิซซ่าพิซซ่ากินเยอะๆเข้าไปทำให้อ้วนน้ำหนักเกินอะไรก็ได้ แต่คุณครูตอบแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง the person who ate so much but I can't specify the name คุณครูก็เลยตอบแบบนั่นๆหน่อยนะครับนะนี่คือสไตล์ของคุณครูนะครับ ลูกอย่าลอกออกไปเข้าไปตอบส่งครูนะครับ นั่นก็คือว่าใครก็ตามนะครับ the person who ผู้ซึ่ง ate so much ผู้ซึ่งรับประทานเข้าไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรพิซซ่าแซนด์วิชอะไรก็แล้วแต่ but I can't specify the name แต่ฉันไม่สามารถระบุชื่อลงไปได้นะครับว่าในจำนวนชื่อที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยว่าใครนะครับ นะก็เลยแปลว่าคนที่รับประทานอาหารมากเกินไปคนไหนก็ตามนะครับ ซึ่งฉันก็ไม่สามารถระบุชื่อได้ นี่คือแนวการตอบของครูพี่นันนะ อย่าลอกเข้าไปนะ ตอบอย่างนี้คุณครูผู้ตรวจนี่งงเลยนะครับ ว่านักเรียนออกมาจากไหน อ่ะมาข้อที่ 5 ต่อครับ What is Manat's favorite dish? Why? นะครับ อะไรนะครับ what แปลว่าอะไร is แปลคือนะครับ Manat's favorite dish ก็คืออาหารจานโปรดของมนัส Why ทำไม ข้อที่ 5 อยู่นี่ครับ ในเนื้อเรื่องนะครับ อาหารจานโปรดของมนัสก็คืออะไรครับ คือข้าวผัดนะครับ fried rice นะครับ His favorite dish is fried rice เพราะอะไรครับ Because it is delicious เพราะว่ามันอร่อย โอเคไหมครับ อันนี้ลอกตามเนื้อความข้างบนนี้มาเลยนะครับนะ ไม่ยากข้อนี้ มาข้อที่ 6 ต่อ ข้อถามว่า How many close friends does Manat have? มนัสนะครับ มีเพื่อนที่สนิทกี่คน เพราะฉะนั้น I ในที่นี้คือมนัสนะครับลูก I ในที่นี้คือมนัสนะครับ นะ นะครับ เจนปีเตอร์พิมพ์วินัย วีนาและฉัน ฉันก็คือมนัสเพราะฉะนั้นมนัสมีเพื่อนกี่คนก็มีเพื่อน 5 คนนะครับ ตามที่คุณครูเขียนตัวเลขไว้ เพราะเขาถามว่า how many close friend close friend แปลว่าเพื่อนสนิท how many แปลว่ามากเท่าไหร่นะลูก does เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปล นะครับมนัส have have แปลว่ามีที่มนัสมี นะครับ ก็ข้อ 6 นี้นะครับ ก็เลยตอบว่า มนัสนะครับ มนัส has นะครับนะไม่ใช่ have นะครับลูก มนัสเป็นเอกพจน์นะครับนะต้องคู่กับ has มนัส has นะครับ five close friend นะครับคุณครูก็อาจจะเขียนผิดบ้างนะครับ รีบๆ แต่มนัสมีเพื่อนสนิท 5 คน มาข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายครับ What's your favorite dish? แปลว่าอะไรครับเมื่อกี้ favorite dish แปลว่าอาหารจานโปรดนะครับ อย่าแปลว่าจานเฉยๆนะลูกนะ เดี๋ยวมาถึงเห็นคำว่า dish แปลว่าจาน จานเฉยๆไม่ใช่นะครับ อาหารจานโปรดของคุณก็คือของนักเรียนเองนะครับ ของลูกๆเองที่ใช้หนังสือเล่มนี้เรียนนะครับ คืออะไรนะครับ what อะไร แล้วก็ทำไม คุณครูก็ลองตอบให้เป็น ตัวอย่างนะครับ นะว่า I like pork นะครับ knuckle rice pork knuckle rice นะครับ ก็คือนะครับ ไหนคุณครูตอบภาษาไทยได้ยังยังนี่นะครับนะ ยังไม่ได้แปลเลยนะครับ แปลว่าเพราะว่ายังไม่ได้แปลว่าฉันชอบอะไรนะครับ ฉัน นะครับ ชอบ ข้าวอะไรครับลูก pork knuckle rice ลองเดาสิครับ pork แปลว่าอะไรครับ pork แปลว่าเนื้อหมู knuckle แปลว่าอะไรครับ knuckle แปลว่าข้อต่อนะครับ rice แปลว่าข้าว ข้าวข้อต่อของหมูก็คือข้าวขาหมูนั่นเองนะครับ ฉันชอบข้าวขาหมู Because เพราะว่านะครับ it is yummy นะครับ yummy ก็แปลเหมือนกันกับคำว่า delicious นะครับ แปลว่าอร่อยนะครับ And I can have garlic too นะครับ เพราะว่ามันอร่อยและฉันก็สามารถ have แปลว่ารับประทานหรือกินนะครับ garlic อะไรครับ กระเทียมนะครับ เพราะข้าวขาหมูจะมีกระเทียมมาด้วย โอเคครับ นี่คือนะครับตัวอย่างนะครับ การสอนของครูอภินันท์อาจจะลงลึกไปนิดนึง แต่ลูกๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ หน้าหลังๆคุณครูก็จะ อ้างถึงหน้านี้นะครับนะว่าคุณครูเจอประโยคเหล่านี้ ครั้งแรกก็ได้บอกไปอย่างนี้นะครับ และครั้งต่อๆไปคุณครูก็จะบอกให้เรื่อยๆนะครับ นักเรียนก็ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ความรู้เข้ามาเองนะครับนะ โอเคครับ วันนี้ก็จบหน้าที่ 4 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจบก็ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ หรือขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของครูนันนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคครับ จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ 5 นะครับ สวัสดีครับผม